ปัจจุบันโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย ยิ่งในวัยเด็กแล้ว พ่อแม่ไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรักลูกเสมอ แต่หลายครั้งที่ความรักจากพ่อแม่ส่งไปไม่ถึงลูก และยิ่งไปกว่านั้น การไม่ชอบสื่อสาร ไม่ชอบแสดงออก พูดจาตรงและรุนแรง อาจทำให้ลูกน้อยใจจนคิดไปเอง วันนี้ช่วง Kids ทันไอที มีวิธีป้องกันโรคซึมเศร้าที่เป็นภัยเงียบมาฝากคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองกัน ให้เวลากับลูกให้มากที่สุด ชวนลูกทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน พูดคุยกันถึงวันที่ผ่านมา เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้ หรือแสดงออกโดยการกอดหอมกันไปมา เป็นการแสดงความรักขั้นพื้นฐานที่ดีที่สุด หากพ่อแม่ไม่ใช้เวลากับลูกเลย อาจเกิดระยะห่างระหว่างกันได้ ตั้งใจฟังในสิ่งที่ลูกเล่า การไม่ฟังลูกพูด อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ลูกจะบอกเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้พ่อแม่ฟังก็เป็นได้ การฟังเป็นเรื่องง่ายมากบางครั้งการฟังลูกเล่าเรื่องราวต่างๆ หรือระบายความรู้สึกให้ฟัง ก็เป็นการแสดงออกให้ลูกได้รู้ถึงความรักที่มีให้เขาแล้ว โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องแนะนำอะไรเลยก็ได้ พูดคุยกับลูกด้วยรอยยิ้ม เวลาไม่พอใจลูก ลูกไม่ได้ดั่งใจ มักจะตวาด ดุ บ่นกับลูกใช่หรือไม่ ซึ่งไม่ควรทำแบบนั้น ควรจะหันมายิ้มให้กับลูก พูดกันด้วยความเข้าใจ ให้กำลังใจกัน ย่อมมีความสุขมากกว่า และให้ผลที่ดีมากกว่า ให้ลูกมีส่วนร่วมในการตัดสินใจการตัดสินใจแทนลูกทุกๆอย่าง เป็นข้อที่เข้าใจผิดกันอย่างมาก และไม่ดีต่อการพัฒนาของลูก การให้โอกาสลูกในการแสดงความคิดเห็นและแสดงออก ซึ่งความต้องการของตัวเอง ก็เป็นวิธีการแสดงความรักและแสดงออกถึงการยอมรับในตัวลูกอย่างหนึ่ง ที่พ่อแม่ไม่ควรมองข้าม รักษาสัญญากับลูก การโกหก หรือการไม่รักษาสัญญากับลูก เป็นจุดสำคัญที่สร้างบาดแผลและความไม่เชื่อใจหากทำอะไรไม่ได้ควรบอกเหตุผลจำเป็น ขอโทษลูก และควรอธิบายลูกให้เข้าใจ เพราะสำหรับเด็กๆ คำพูดของพ่อแม่นั้นมีน้ำหนักต่อความรู้สึกของลูกมากกว่า ชื่นชมลูกเมื่อทำสำเร็จ ปลอบใจเมื่อผิดหวัง จะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องใหญ่ๆ หากเป็นเรื่องราวที่ดีของลูกนั้น การให้กำลังใจและชื่นชมกันคือเรื่องที่ดีมาก หากลูกผิดหวัง พ่อแม่ก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆลูก สิ่งนี้แหละที่เป็นหัวใจสำคัญของความรักที่มีต่อลูกและทั้งหมดนี้คือวิธีป้องกันลูกๆจากโรคซึมเศร้าที่ทางทีมงาน Kids ทันไอที นำมาฝากคุณผู้ชมกัน